ใครเข้ามานะคะก็ฝากทักทายกันได้เลยนะจ๊ะวันนี้ครูเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ครูเปิ้ลเข้ามาทักทายนะคะช่วงบ่ายๆเนาะโอเคก่อนไปรับลูกก็มาไลฟ์ให้ความรู้กันนิดนึงวันนี้นะคะครูเปิ้ลมีสิ่งที่ มีหลายคนถามเข้ามา อย่างเช่นเมื่อวานนี้เราคุยกันว่าเอ้ยมันต้องมี passion แล้ว passion มันคืออะไร ใครยังไม่รู้ใครยังไม่เข้าใจคำว่า passion คืออะไรนะคะเดี๋ยววันนี้คุณจะได้รู้อย่างแน่นอนนะจ๊ะเอาแล้วใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยนะคะแล้วก็ฝากเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูเปิ้ลด้วยนะจ๊ะโอเคไหม โอเควันนี้ มาทีไรก็ให้สิ่งที่ เป็นความรู้กับทุกคนนะคะเพราะว่ามันเป็น ความสุขที่ได้ให้นะคะโอเค เรามาคุยกันแล้ว passion มันคืออะไรครูเปิ้ล passion ที่ได้ยินแบบมันดูเท่ดูแบบเอ้ยมันดูหรูจังเลยเวลาพูดถึงความ เฮ้ยเธอมี passion ยังเธอมี passion ยังแล้ว passion มันคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราจะมาเคลียร์คำตอบกันนะคะ passion เนี่ย ถ้าเราจะให้คำนิยามของมันเนี่ยมันก็คือความลุ่มหลง ถ้าเป็นตามรากศัพท์เนาะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าความหมายว่าความลุ่มหลงอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเฮ้ยฉัน ชอบเรื่องน้ำหอมมากเลยและฉันรู้แบบขนาดที่ว่ามันผลิตที่ไหนผลิตต้นกำเนิดเมื่อไหร่แล้วมันแบบวางขายที่แรกที่ไหนมันมีกี่กลิ่นใครเป็นเจ้าของใครเป็นคนคิดค้นคือรู้ลึกรู้แบบว่าเจาะไปแบบว่าเฮ้ยและทุกครั้งที่รู้คือฉันจะยิ่งแบบฉันภูมิใจที่ฉันได้รู้มันเนี่ยแล้วเราก็มีความสุขที่เราได้เรียนรู้มัน คือ passion เนี่ยมันสามารถมีได้กับทุกเรื่องเลยนะคะโอเค อ้าวใครกำลังเข้าชมอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ๊เคงสวัสดีค่ะคุณประภาสนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูเปิ้ลด้วยนะจ๊ะ วันนี้เรามาตามหาความลับเกี่ยวกับ passion เราเคยได้ยินหลายๆคนพูดว่าเฮ้ยแกมี passion ในการทำงานหรือเปล่าแล้ว passion ในการทำงานคืออะไร บางคนยังไม่เข้าใจแต่ว่า มีแล้วมีแล้วคือเราก็ไม่อยากบอกว่าเฮ้ย กูไม่รู้ว่า passion คืออะไรนะคะวันนี้เรามาฟังกันว่าแล้วไอ้คนที่มี passion นี่มันจะเป็นยังไงอะแล้วมันวิเศษกว่าคนที่ไม่มียังไงโอเคปะ เพราะฉะนั้น การที่เรามี passion เนี่ยครูบอกเลยว่า มันมีคนเปรียบเทียบ ระหว่างว่าคนที่ทำตามความฝัน กับคนที่ทำตาม passion มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะอย่างที่เราฝันเนี่ยเฮ้ยอยาก โตขึ้นเนี่ยฝันเนี่ยอยากเป็นนักบินโตขึ้นอยากเป็นแอร์โฮสเตส อยากเป็นครูอยากเป็นหมออันนี้คือสิ่งที่มันยังไม่เกิดแต่เราคิดว่าถ้าเราได้ทำตรงนั้นมันก็คงดีนะ เข้าใจยังคือเราคิดว่าเฮ้ยเนี่ยคือจินตนาการและความฝันของเราในวัยเด็กเฮ้ยโตขึ้นนะฉันอยากจะเป็นแบบถ้าได้ถือไม้เรียวนะฟาดเด็กคนนี้สัก3ทีมันจะมันคงจะแบบ happy สุดๆอะไรประมาณนี้ แอบซาดิสเล็กน้อย นะคะแต่ว่า passion นี่คนละแบบ passion เนี่ยมันจะลึกกว่านั้นอย่างเช่นสมมุติว่าคุณมองว่า อยากเป็นครูใช่ไหมตอนเด็กๆฝันว่าโตขึ้นอยากเป็นครูใช่ป่ะแต่พอโตขึ้นจริงๆแล้วได้เป็นครูจริงๆแล้วอะ ในระหว่างที่เราเป็นครูอยู่เนี่ยระหว่างที่เดินทางอาชีพครูอยู่เนี่ยเรากลับรู้สึกว่า เฮ้ยทำไม ไม่มีความสุขเลยอะ ทำไมรู้สึกว่า เบื่อจังทำไมรู้สึกว่าไม่มีพลังในการที่จะ ทำในอาชีพนี้ อันนี้แหละคือความรู้สึก passion ก็คือความรู้สึกที่เราได้อยู่กับสิ่งสิ่งนั้น แล้วเรารู้สึกว่าเราหลงไหล เราอยากทำมันจนแบบว่า ถึงขั้นแบบว่าหามรุ่งหามค่ำแบบลืมเวลาเลยอ่ะเคยมีอารมณ์ประมาณนี้ไหมบางคนแบบว่า ทำ ชอบอะไรชอบระบายสีอย่างเงี้ยชอบวาดรูปอย่างเงี้ยสามารถวาดได้อยู่กับ การวาดรูปเนี่ยได้เป็นวันๆโดยที่แบบไม่รู้สึกเบื่อไม่ต้องแบบแทบไม่ต้องลุกไปกินข้าวเข้าห้องน้ำเลยประมาณหรือว่าบางคนบอกชอบเล่นเกมมากเล่นทั้งวันทั้งคืนนี่ก็ถือว่าเป็น passion หนึ่ง เพียงแต่ว่ามันไม่เกิดรายได้ get ไหมแต่ว่าสามารถทำให้มันกลับมาเป็นมุมรายได้ได้ไหมได้ แต่นี่แหละที่เราถึงต้องมาคุยกันว่า แล้วจะเริ่มต้นแบบไหน ให้เราตอนนี้ให้เราแยกให้ออกก่อนว่า อะไรมันคือ passion อะไรมันคือความฝันและอะไรมันคือสิ่งที่มันจะต่อยอดให้มันสามารถสร้างเงินให้เราได้อีก เก็ตไหมถ้าเราได้ทำงาน แล้วงานนั้นเป็นงานที่เราไม่รัก ไม่อยากได้ไม่อยากทำเราก็จะรู้สึกว่าทำได้ทำไมทำได้แบบ ทำไปวันๆทำไปให้มันจบวันทำไปงั้นๆแหละเพื่อเงิน แต่ถ้าเมื่อไหร่มันจะดีมากๆเลยอะ ถ้าเราได้ทำงาน ที่เรา รัก ที่เราหลงไหลที่เราชอบที่จะอยู่กับมัน คือชนิดที่ว่า ไม่ได้เงินก็ทำ เป็นประมาณอย่างนั้นเลย นี่แหละคือสิ่งที่เมื่อถ้าคุณได้เจอ passion ตัวนี้นี่แหละ มันจะทำให้คุณสามารถเดินต่อไปในเส้นทางอาชีพนั้นได้โดยที่ ไม่รู้สึกหมดพลัง เพราะคุณรู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่ฉันรักนี่แหละคือสิ่งที่ฉันเลือกด้วยตัวของฉัน เก็ตยังโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ครูมาเคลียร์ให้คุณฟังเนาะในเรื่องของความฝัน กับ passion ที่เขาพูดกันเนี่ยมันบางทีมันเหมือนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวเลยนะซึ่งจริงๆแล้วมันใกล้เคียงกันแหละแต่ passion เนี่ยมันค่อนข้างลึกกว่านะคะโอเคใครเข้ามาแล้วนะคะกดหัวใจรัวๆให้ครูเปิ้ลด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากแชร์ฝากไลค์ให้ครูด้วยนะคะโอเคค่ะ แล้วมันมีประโยชน์อะไร passion มีประโยชน์อะไรกับเรา นะคะมีแน่นอนเพราะอะไรคะเพราะว่า สวัสดีค่ะน้องจ๋าสวัสดีค่ะทักทาย hello ไม่เจอกันนานเลย <laughs> โอเควันนี้นะคะหลายๆคนได้เจออาชีพได้เจองานที่เรารัก และเรามีความสุขที่ได้ทำมันคุณจะรู้สึกสนุกคุณจะรู้สึกแบบมีความสุขที่ได้ลุกไปทำงานทุกวัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลุกมาแล้วแบบ เหมือนมีอะไรดึงดูดไว้ที่เตียงอะไรแบบประมาณว่าโหยไม่อยากไปทำงานต้องตื่นอีกแล้วหรอภาระภาระภาระคือถ้าเกิดรู้สึกแบบนั้นเมื่อไหร่แสดงว่านั่นน่ะคุณอาจจะต้องมาทบทวนว่าเฮ้ย ฉันอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ฉันต้องการทำจริงๆร่างกายคุณน่ะมันจะแบบมี ปฏิกิริยาที่บอกคุณเป็นในๆว่าเฮ้ยแกทำอะไรอยู่วะทำไมแกถึงไม่ไปทำสิ่งที่แกต้องการทำล่ะ โอเคป่ะเพราะนั้นถ้ามีอาการประมาณนี้อาจจะต้องไปทบทวนถามตัวเองบ่อยๆถามบ่อยๆบางครั้งบอกโอ้โหใครจะไปรู้ครู ใครจะไปรู้ว่า passion คืออะไรตั้งแต่เกิดไม่มีใครรู้หรอกนะคะแต่คนที่ จะรู้คือคนที่ถามตัวเอง ว่าทำไม เป็นการถามตัวเองว่าอย่างเช่นคุณบอกว่าอะไรอย่างเช่นเฮ้ยอยากลดน้ำหนักมากเลย พูดมาตั้งแต่2ปีที่แล้วจนตอนนี้ ยังน้ำหนักเท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มขึ้นนะคะคืออยากลดแต่มันลดไม่ได้ เห็นยังเห็นความขัดแย้งคอนฟ lict ในตัวปะ นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องจ๋าคิดถึงนะคะโอเค อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะโอเคไหม เดี๋ยวบอกเคล็ดลับลดน้ำหนัก <laughs> คือที่บอกว่าอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ทำไมมันทำไม่สำเร็จ เด็กคนนึงเนี่ยอ่ะอยากให้เรียนหนังสือเก่งๆเขาก็อยากเรียนเก่ง แต่เขาก็ไม่เคยทำได้ ทุกอย่างมันมีต้นสายปลายเหตุหมดนะคะแต่ถ้าเรามาเรียงลำดับนะแล้วมาเจาะลึกลึกลึกลงไปเป็นขั้นตอนเราจะรู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ย มันเกิดมาจากตั้งต้นเลยคือเราไม่ได้เป็นคนอยากทำจริงๆ พอนึกไป ถามว่าอยากได้เรียนได้เกรดดีๆไหมอยากได้อยากได้เพราะอะไร แม่บ่นถ้าไม่ได้เกรดดีๆแม่จะดุแม่จะตัดเงินเดือนแม่จะแบบไม่คือพูดง่ายๆอ่ะคือมีเหตุผลจากคนอื่นแต่ถ้าเมื่อไหร่บอกว่าเอ้ยทำไมถึงอยากเรียนเก่งอ่ะ มันสนุกอ่ะหนูอยากได้ที่หนึ่งของห้องหนูมีความสุขที่ได้เป็นที่หนึ่งอันเนี้ยคือมาจากตัวเองละเก็ตยังคือความต้องการที่มันออกมาจากตัวเราอ่ะมันจะเป็นแรงผลักดัน เป็นพลังที่ทำให้เราเหมือนแบบ เป็นรถที่แบบว่าขับได้โดยที่แบบไม่มีวันน้ำมันหมดอ่ะ เก็ตภาพไหมนึกออกไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขับเพราะคนอื่นเติมพลังมาให้เติมน้ำมันมาให้เนี่ยวันไหนที่เขาไม่ได้เติมคุณก็จะรู้สึกว่าไม่ทำดีกว่า ประมาณนั้นอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างเรื่องของการลดน้ำหนักนะ ถ้าคุณถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมฉันอยากลดน้ำหนักอ่ะ เพราะอะไร เราก็อาจจะแบบอยากได้หุ่นสวยๆเหมือนคนที่เราดูในโฆษณาอย่างในแบบนางแบบที่เราชอบนึกออกไหมเรามีความคิดแล้วว่าเฮ้ยหุ่นอย่างนั้นนะมันดีนะ และสุขภาพเขาก็ดีมากเลยนะแต่ มันไม่ใช่ passion เรา เราก็เลยไม่ได้ทำ get ไหมอยากได้ไหมอยากได้แต่ให้ไปออกกำลังให้ไปตื่นตี 5ไปวิ่งให้ไป sit up วันละ300เอาไหม ไม่เอา จริงไหมเพราะว่า <laughs> มันไม่ใช่ passion เราแต่ถ้าเมื่อไหร่ คุณเริ่มแบบเฮ้ยขาปวด เริ่ม คือแบบกล้ามเนื้ออักเสบเป็นรองช้ำเพราะน้ำหนักเยอะ อันนี้มันจะเริ่มกลับมาเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะสุขภาพไม่ดีแล้วฉันจะต้องลดน้ำหนักแล้วมันมีความจำเป็นแล้วนึกออกไหม มันจะเริ่มแบบมีส่วนที่ทำให้ แรงขับเคลื่อนของคุณมันเยอะขึ้น ทำเพราะว่าจำเป็นต้องทำทำเพราะว่าสุขภาพของเราเองแบบนั้นคุณก็จะรู้สึก งั้นก็ต้องลดของมันงั้นก็ต้องงดกินชานมไข่มุกงั้นก็ต้อง งดกินหลัง 2 ทุ่มอะไรประมาณนี้คุณก็จะเริ่มมีวิธีการ เก็ตยังเก็ตยังเพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามมีคนเป็นคนสั่งให้คุณทำ และคุณไม่ได้แบบอยากทำเองอะวันหนึ่งมันจะล้มเลิก เก็ตไหมแต่ถ้าความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกที่คุณอยากจะทำด้วยตัวเอง คุณรู้สึกว่ามันมีความสำคัญกับจริงๆกับคุณน่ะ คุณจะทำมันโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกไม่ต้องมีใครมาสั่งและคุณมีความสุขที่ได้ทำโอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อแรก ครูถึงบอกว่า เคล็ดลับข้อที่1ก็คือให้คุณหยุดตามหา passion นะคะเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่มีใครรู้ว่าเนี่ยใช่ passion ที่แท้จริงหรือเปล่า จนกว่าคุณจะได้ลองทำ ลองทำแล้วก็ลองทำ มันเหมือนกับว่าเราลองหลายๆอย่างแล้วจนรู้สึกว่า อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเราอันนี้อาจจะนิดนึงอาจจะมีความชอบแต่ว่า อย่างเช่นนะเปรียบเทียบพาลูกเราไปเล่นดนตรีพาไปเล่นกีฬาพาไปเรียนกวดวิชาอย่างเงี้ยเด็กอาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นึกออกไหมเนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ว่าลูกเราอาจจะชอบดนตรีแต่เราแบบไม่ได้ลูกลูกอย่าไปดนตรีเดี๋ยวนี้ดนตรีไส้แห้งมันไม่มีใครเขาเรียนกันหรอกลูกจะต้องไปเป็นหมอ เอาเด็กที่ชอบดนตรีไปเรียนกวดวิชา คือครูไม่ได้บอกว่าห้ามเรียนห้ามอะไรอย่างนั้นแต่ว่าในเรื่องของสิ่งที่เขาถนัดสิ่งที่เขามีความสุขที่ได้ทำอ่ะ คุณรู้ไหมว่ามันจะยิ่งแบบส่งให้เขาแบบ เติบโตแล้วไม่แน่คุณอาจจะได้แบบ เขาเรียกไงดีอะโมซาร์ทขึ้นมาอีกคนนึงก็ได้นะเป็นไปได้ไหมล่ะ ในเมื่อเขามีความชำนาญมีพรสวรรค์ในเรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้มัน open มากเลยนะอาชีพอะ จริงปะเราอย่าไป fix ว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นตามที่ฉันกำหนดอะไรเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหม คุณก็ทุกข์ ลูกที่ถูกบังคับก็โคตรทุกข์ค่ะเพราะพูดอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวแม่ดุนะจ๊ะโอเคปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูกำลังบอกให้คุณดู ก็ลองกลับไปดูว่า ตอนนี้เราเจอ passion ของตัวเองหรือยังนะจ๊ะแล้วข้อที่2เคล็ดลับนั้นก็คือการตามหา passion นั้นน่ะ คุณไม่ต้องวิ่งไปตามหาที่ไหนเลยนะไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยนะคะ passion นี้อยู่ที่ ตัวของเราเท่านั้น มันอยู่แค่เนี้ย มันอยู่ในใจเราเท่านั้นอะเพราะ passion มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ไม่มีใครบอกคุณได้ว่า passion คุณคืออะไร มีแค่ตัวคุณคนเดียวที่จะบอกได้ว่า นี่แหละ passion ของฉัน เพราะฉันอยู่กับมันแล้วฉันรู้สึกมีความสุขมากเวลาผ่านไปเร็วมากทำไมมัน เย็นแล้วอ่ะฉันเพิ่งทำมันไปได้แค่ 3-4 ชั่วโมงเองอะไรเงี้ยบางคนอาจจะชอบแบบโอ้อ่านหนังสือที 2-3 เล่มโดยที่แบบเพื่อนอาจจะแบบร้องว้าวไปเลยทั้งๆที่ตัวเขารู้สึกว่า แค่4เล่มเองอะไรประมาณนี้เข้าใจยังคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ อยากรู้ว่า passion คืออะไรเนาะก็ถามตัวเองบ่อยๆว่า ทำไมถึงอยากได้มันล่ะ การที่เราได้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันมีส่วนช่วยอะไรในชีวิตเรา แล้วมันมีประโยชน์อะไรกับตัวเราเหรอคือถาม why ไปเยอะๆคำว่า why ก็คือถามว่าทำไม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 คือถามจนตัวเองรู้จนถึงแก่นแท้ว่า นี่แหละใช่ได้แน่ นี่แหละคือ passion ของฉันแน่ๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณถามไปแล้วมันยังมีทางตบออกไปทางที่มันแบบว่า อาจจะแบบไม่ตรงทางที่เราต้องการเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะไม่เราอาจจะยังไม่เต็มร้อยกับสิ่งนั้นนึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้เคล็ดลับนี้เนาะเอาไปถามตัวเองเลยอย่างเช่นว่าคุณอยากได้หุ่นที่ดีอย่างที่บอกอยากได้การลดน้ำหนักที่ดีอ่ะก็ให้คุณถามตัวเองเลยว่า ทำไมฉันถึงอยากลดน้ำหนัก เพราะอะไร เพราะแค่อยากหุ่นสวย หรือเพราะว่าเรื่องสุขภาพหรือเพราะ ตึ๊ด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 แล้วแต่เหตุผลของคุณนะแต่การตั้งคำถามอ่ะ มันมีความสำคัญมาก เพราะว่า ถ้าคุณตั้งคำถามถูก คำถามนี่มีผลมากเลยนะที่จะทำให้ชีวิตขึ้น สูงหรือดิ่งลงเหวอ่ะ อย่างเช่นว่าการตั้งคำถามประมาณแบบว่า ทำไมฉันถึงไม่เคยลดน้ำหนักได้เลย การตั้งคำถามแบบเนี้ย มันจะเหมือนกับการที่คุณอ่ะ บอกตัวเองว่า ฉันไม่เคยทำมันได้อ่ะ แล้วฉันก็คงจะทำมันไม่ได้อีก เข้าใจปะมันเป็นแบบเหมือนเป็นการสั่งจิตตัวเองไปเลยว่า ทำไมฉันถึงทำไม่ได้นะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคุณถามคำถามใหม่ว่าเฮ้ย ฉันมีความต้องการลดน้ำหนักขนาดไหน ทำไมการลดน้ำหนักมันถึงมีความสำคัญกับฉัน แล้วฉันจะเริ่มทำการลดน้ำหนักเนี่ยด้วยวิธีไหนที่มันจะเห็นผลดี และฉันจะต้องไปปรึกษาใครคุณเห็นไหมว่า คำถามอันแรกกับคำถามอันที่สองที่ คุณถามตัวเอง มันจะให้คำตอบที่แตกต่างกัน เพราะอันแรกเนี่ยเป็นการถามเหมือนแบบเราโทษตัวเองเราตำหนิตัวเองเราแบบ ไม่ให้ความ เคารพตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้แต่คำถามที่สองนั้นคือทำยังไงถึงจะได้มัน แล้วต้องเริ่มจากตรงไหนเพื่อจะได้มัน เก็ตยังเพราะฉะนั้นการใช้คำถาม ที่ถูก อนาคตคุณเปลี่ยนเลยนะ เก็ตไหมเพราะฉะนั้นการให้คำถามที่ถูกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการหาทางออกให้กับตัวเองในทางที่ดีที่สุด โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่1ก็คือให้เราถามตัวเองให้ชัดก่อนเลยแล้วข้อที่2ก็คือให้เราตั้งคำถามว่า why ทำไมต้องเป็นตัวนี้ทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ทำไมต้องเป็นสิ่งนี้ถามย้ำย้ำย้ำจนเรามั่นใจว่านี่แหละ passion ของฉันไม่เปลี่ยนละจบละนี่แหละฉันจะลุยนี้เต็มร้อยละ นั่นแหละคุณจะได้คำตอบของตัวเองนะเพราะฉะนั้นข้อที่3นั้นก็คือให้เราเรียกใช้ passion ของเราบ่อยๆอย่างเช่นอะไรก็เมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราต้องการอะไรอ่ะ ข้อ3นั้นก็คือก็ทำมันบ่อยๆทำมันบ่อยๆเพราะอะไรยิ่งเราทำเราก็ยิ่งมีความสุขยิ่งเราทำเราก็ยิ่งได้ผลลัพธ์ยิ่งเราทำเราก็ยิ่งแบบ รู้สึกแบบมีพลังอ่ะนึกออกไหม <coughs> โทษนะคะ แต่คนเนี่ย 80% ที่ไม่สำเร็จ เพราะว่า เขาไม่ใช้ไง ไม่เรียกใช้ passion ของตัวเอง เพราะว่าทำไปก็ เหนื่อยเบื่อ ไม่อยากทำและอย่างเงี้ยมันเอาอารมณ์มากลบหมดเลยนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้น สิ่งแรกนั้นก็คือคุณต้องถามว่า why ทำไมฉันถึงต้องการมันล่ะ และคำถามที่สองคือ ทำไมมันถึงสำคัญกับฉันเรื่องนี้ นะคะสองสิ่งนี้ถ้าคุณรู้และคุณใช้ถามตัวเองในทุกๆเรื่อง มันจะมีคำตอบให้กันทุกอย่างบางคนบอกว่าโหคิดไม่ออกตอบไม่ได้ไม่รู้จะถามไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้ เพราะคุณไม่เคยคุยกับตัวเองอย่างแท้จริงนะคะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อเรานะได้ลองดู ในเรื่องของความลึกเนี่ยความหมายของคำว่า passion แล้วเราต้องถามตัวเองนะถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนผลลัพธ์ไง เปลี่ยนสิ่งที่เราเป็นอยู่ไงถ้าวันนี้เรายังรู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันยังไม่โอเค ชีวิตมันยังไม่ดีอย่างที่ต้องการคุณนั่นแหละจะต้องกลับมาถามตัวเองว่าฉันต้องทำยังไง มีอะไรบ้างที่ฉันจะทำแล้วมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น นึกออกไหม เพราะฉะนั้นในการที่วันนี้เราได้มาเจอกันนะคะครูคิดว่ามันเป็นเรื่องของ โอกาสดีกว่าโอกาสที่ เราจะได้เรียนรู้ตัวเองอย่างแท้จริง ได้พูดคุยกับตัวเอง บางคนบอกโหคุยกับตัวเองเป็นคนบ้าหรือเปล่าครู ไม่จริงคนที่คุยกับตัวเองเนี่ยคือคนที่รู้ตัวเอง คนที่รู้ตัวเองนี่คือคนที่เรียกว่ามีสติแล้วก็ตระหนักรู้ตลอดเวลาคุณจะควบคุมได้กระทั่งอนาคตของตัวเองคุณจะควบคุมสติควบคุมสติเกิดอะไรเกิดปัญญาปัญญานำพาให้เกิดอะไรเกิดผลลัพธ์ที่ดีในการที่เราจะกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งทุกอย่างมันจะถูกคิดมาก่อน นึกออกไหมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั่วไปเนี่ยตอนเนี้ย เรากำลังใช้อะไรคะความคิดของเราที่ไม่ได้จัดเรียงเลยสเปะสปะวันหนึ่งวิ่งเข้าวิ่งออกความคิดของเราเนี่ยโอ้โหตีกันวันหนึ่งเป็นร้อยเป็นร้อยเรื่องอะ โดยที่ว่าเอ้าทำไมหมดวันแล้วยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยงานอะไรเงี้ยเพราะว่านี่แหละ เราไม่รู้ทันความคิดของเราเอง นะจ๊ะเพราะนั้นวันนี้ถ้าเราได้รู้ตัวนี้แล้วเนาะสิ่งแรกเลยก็คือให้เราไปคุย สอบถามใจตัวเองสิว่าเฮ้ยวันนี้เรายังโอเคไหมสิ่งที่เราทำอยู่มันใช่สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันไว้ไหมแล้วมันจะสามารถที่จะปรับยังไงให้มันแบบว่าดีมากยิ่งขึ้นใช่ไหมทำยังไงให้ชีวิตมันแบบ ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่านี้ โอเคปะคะบางคนบอกว่าถ้าทำงาน เดี๋ยวนี้ งานก็เยอะงานก็หนักเงินก็น้อย แล้วจะทำยังไงอะครูมันถึงจะได้อะ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องกลับไปถามว่าแล้วมันมีไหมล่ะงานที่ทำแบบไม่ต้องหนักมาก แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วก็ได้เงินเยอะๆเก็ตไหมเห็นไหมคำถามมันจะตอบสิ่งที่คุณถามตัวเองได้หมดด้วยคำถามเช่นกัน และคำถามนั้นน่ะถ้าคุณได้เรียกว่า ให้ความสำคัญกับมันแล้วเพ่งลงไปอ่ะคุณจะเจอคำตอบนั้นจริงๆนะคะและครูเชื่อว่าทุกๆคำถามของแต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันบางคนอาจจะไปถามในเรื่องการงานบางคนอาจจะไปถามในเรื่องความสัมพันธ์บางคนอาจจะนำปรับใช้ในเรื่องของการเรียนเนาะอันนี้ครูก็เชื่อว่า ถ้าคุณถามอย่างที่ครูบอก2ข้อนั้น ทำไมฉันถึงเลือกเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้มันมีความสำคัญกับฉันอย่างไร แล้วยังไงอีกแล้วยังไงอีกแล้วยังไงอีกถามตัวเองไปเรื่อยๆถามตัวเองไปเรื่อยๆจนถึงแก่นของความรู้สึกที่เรารู้สึกจริงๆคุณจะเจอทางออกแน่นอนนะคะโอเค วันนี้มันฟังบางทีมันเหมือนอาจจะทำยากนะคือฟังแล้วยังไม่ได้ลองทำเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งกังขาลองลองแล้วก็ลองเอาไปใช้ก่อนนะคะแล้วถ้าได้ความคืบหน้าหรือว่าเฮ้ยผลลัพธ์จากการใช้คำถามที่ครูให้เนี่ยแล้วมันเป็นยังไงบ้างชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงไหมมุมมองที่เรามองตัวเองเปลี่ยนไปหรือเปล่า นะคะก็มาแชร์กันเนาะ ก็อย่างที่บอกครูเปิ้ลจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนพร้อมกับนำความรู้แล้วก็สาระที่จะเอาไปปรับใช้กับชีวิตของเราเพื่อพัฒนาชีวิตของเราให้ดีมากมากมากยิ่งขึ้นในยุคที่ ทุกอย่างมันดูแบบ บีบคั้นเหลือเกินนะคะโอเคถ้าใครที่เข้ามาก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่เราจะได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็อย่างที่บอก สาระที่ครูให้ไปลองเอาไปทบทวนและลองปรับใช้แล้วมาติดตามนะมีเรื่องอะไรที่เราจะสามารถเรียนรู้เพิ่มได้อีกแล้วมันจะเอาไปปรับใช้กับตัวเราแล้วให้ชีวิตเราดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นอีกเดี๋ยวครูเปิ้ลจะเอามาฝากเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเคนะวันนี้มาเร็วๆไปเร็วๆแล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับคนที่กำลัง เรียกว่างงสับสนในชีวิตตัวเองอยู่นะเจอปัญหาแล้วไม่มีทางออก แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะปรึกษาใครไม่รู้จะพึ่งพาใครมีความทุกข์ที่มันติดค้างอยู่ในใจนอนไม่หลับนอนไม่ได้ เป็นเพราะว่าสิ่งที่ ตัวคุณเจออยู่คุณยังไม่รู้ว่าคุณเจออะไร นะคะสำหรับคนที่เจอลักษณะแบบนี้ครูเปิ้ลสามารถที่จะช่วยได้ด้วยหลักของการใช้หลักจิตวิทยานะคะในเรื่องของการสะกดจิตบำบัดนะคะตัวนี้ถามว่า น่ากลัวไหมมันไม่ใช่แบบศาสตร์แบบวูดูไม่ใช่ศาสตร์แบบ หมอผีอะไรงี้ไม่ใช่นะแต่มันคือเรื่องของการที่เราได้พูดคุยกับ ใจของเรา โดยที่มีผู้เชี่ยวชาญเป็นคนที่นำพาเราไป นะคะบางคนได้ยินคำว่าสะกดจิตนี่แบบเหมือนน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ครูบอกเลยว่า มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดและมันสามารถช่วยคุณได้จริงๆสำหรับคนที่มีเรื่องที่แบบ เครียด กังวลถึงขั้นนอนไม่ได้นะคะกินไม่ได้ คุณอาจจำเป็นที่จะต้องมีการบำบัดเข้าไปถึงเบื้องลึกของใจคุณนะคะโอเคถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox ติดต่อเข้ามาเป็น เขาเรียกว่า private เนาะเป็นรายชั่วโมงได้นะคะโอเค วันนี้ยังไงครูเปิ้ลก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะและไงไปเจอกันใน วันพรุ่งนี้โอเคค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ